สวัสดีครับแฟนๆ Overhorn Sound บางกะปิครับผมกฤษณพงศ์นะครับในวันนี้ครับเราอยู่กับชุดระบบเครื่องเสียงนะครับของทาง Alpine ครับซึ่งในวันนี้ครับเราได้มีการออกแบบและติดตั้งชุดระบบเครื่องเสียงนะครับสำหรับรถนี่เลยครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ Haval เอช หก นั่นเองครับซึ่งวันนี้ครับเรามีการติดตั้งและอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีมากยิ่งขึ้นครับโดยผมจะพาเพื่อนนะครับมาแนะนำ System และมารู้จักกับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการติดตั้งรถ haval H หก กันก่อนนะครับเดี๋ยวนี้เรามาติดตามชมกันครับ ในวันนี้ครับเรามีการติดตั้งชุดลำโพงนะครับเข้าไปใหม่ครับรวมถึงมีการติดตั้งอุปกรณ์ปรับจูนเสียงนะครับเริ่มต้นครับเรามีการติดตั้งครับนี่เลยครับชุดลำโพง R Series ครับของทาง Alpine ครับโดยขนาดที่เราใช้นะครับจะเป็นขนาดไซส์หกนิ้วครึ่งนะครับเปลี่ยนอัปเกรดจากชุดลำโพงเดิมของเขาที่อยู่ที่ไซส์ห้านิ้วครึ่งนะครับเป็นหกนิ้วครึ่งเพื่อให้ได้ mid bass ที่ดีมากยิ่งขึ้นครับนี่เลยครับ ดี เอส พี Amplifiers นะครับของทาง Alpine นั่นเองครับเจ้าตัวนี้นะครับจะมีหน้าที่ครับรับสัญญาณเสียงจากตัวไฮบริดเดิมนะครับเข้ามาปรับปรุงแต่งนะครับด้วยระบบคอมพิวเตอร์ครับและหลังจากนั้นนะครับจะไปขยายครับตัวชุดลำโพงตัวนี้นะครับเพื่อได้คุณภาพเสียงและรายละเอียดเสียงที่ดีครับและสุดท้ายนี่นะครับอัปเกรดเบสซับวูเฟอร์นั่นเองครับนี่เป็นตัว Active Subwoofer นะครับขนาดไซส์แปดนิ้วนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปติดตั้งบริเวณใต้เบาะนะครับเพื่อเป็นการยกระดับมิติเสียงและเพิ่มเสียงเบสให้ฟังสนุกมากยิ่งขึ้นครับการติดตั้งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมครับก่อนที่เราจะมีการอัปเกรดระบบลำโพงนะครับเรามาดูแผงประตูภายในกันก่อนนะครับเราได้มีการถอดแผงประตูออกมาทางด้านข้างเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็จะเป็นโครงสร้างเดิมของตัวรถเขานะครับเขาจะมีตำแหน่งการติดตั้งลำโพงมาให้ครับห้านิ้วครับเดี๋ยวเราจะมีการเปลี่ยนชุดลำโพงใหม่นะครับเป็นไซส์หกนิ้วครึ่งครับและส่วนที่สองครับตัวพลาสติกตัวนี้ครับไม่ได้เน้นในเรื่องของการซับเสียงนะครับเดี๋ยวเราจะมีการเปลี่ยนตัวพลาสติกตัวนี้นะครับเป็นแบบ Soundproof อลูมิเนียมฟอยล์นะครับเพื่อเป็นการซับเสียงที่ดีครับการติดตั้งชุดลำโพงหลังนะครับเราติดตั้งเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการอัปเกรดชุดลำโพงครับนี่เลยครับเราติดตั้งตำแหน่งเดิมของตัวรถนะครับซึ่งจะอยู่บริเวณตรงนี้ครับเรามีการติดตั้งครับอุปกรณ์ซับเสียงเพิ่มเติมเข้าไปนะครับหรือที่เขาเรียกกันว่า soundproof นั่นเองครับตัวนี้ครับจะช่วยกันเสียงจากภายนอกนะครับและยังเป็นการเสริมให้ตัวประตูรถนะครับมีลักษณะเป็นเหมือนตู้ลำโพงนั่นเองครับ